เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้แหนบให้กับรถนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ เนื่องจากแหนบของคันนี้เราทำไปแล้วนะครับ บรรทุกได้แต่ว่าต่ำไปนิดนึงนะครับ ตัวเต้าแหนบต่ำนะฮะ แล้ว บรรทุกน้ำหนักได้ตามพิกัดแล้วแหละ แต่ว่าเต้าแหนบต่ำเราก็จะแก้โดยการที่นำแหนบออก2ชิ้นก็คือชิ้นนี้ ชิ้นสุดท้ายกับชิ้นนี้นะครับ เอาชิ้นสุดท้ายกับ 12 มิลออกก็จะมีความสูงขึ้นมาได้อีกประมาณ 1 นิ้วนะครับ เพราะว่ารถลูกค้าบรรทุกประมาณ 4 ตันเนี่ยแหนบระดับนี้ก็พอนะครับ แหนบระดับนี้บรรทุกได้ประมาณ 4 ตัน แต่ทีนี้มีข้อเสียคือเต้าแหนบต่ำไปนิดนึงนะครับ เราก็สามารถชักตัวที่ สั้นตัวนี้ออกได้แล้วก็เอา12 มิลออกได้นะครับแหนบก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 อยู่ประมาณ 6 แผ่น ระดับ 4 ตันก็บรรทุกได้ครับ และคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราแก้เรื่องแหนบเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ แผงเบรกมือเพลาลอยไปด้วย ซึ่งเพลาลอยเส้นนี้ของเขา ไม่แน่ใจว่ามีเบรกมือหรือเปล่า น่าจะมีเพราะสายเขามีอยู่นะฮะแต่ว่า เขาเบรกไม่อยู่นะครับ เบรกมือเขาดึงไม่อยู่ แล้วก็เจ้าของรถอยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เราก็สั่งแผงเบรกมือมาให้1คู่นะครับ จะทำการดัดแปลงทางสายเข้านิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็ใช้เบรกมือคู่นี้แหละนะฮะที่จะเอาไปใส่กับรถของคันนี้นะครับ เป็นนิสสันนาวาร่าเบรกมือของเรานะครับ รับรองว่าดึงอยู่แน่นอน เรามีกลไกสามารถตั้งได้ตั้งสากตัวนี้ได้นะครับ เวลาดึงเบรกมือปุ๊บเนี่ยเบรกมือจะกางออกทั้งสองข้าง ซึ่งสามารถที่จะหยุดรถได้ชั่วคราวได้นะครับ นี่ฮะ มีตัวตั้งทั้งสองตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะสามารถกางขาออกได้ ถ่างขาออกได้เพื่อจะให้เบรกนั้นกางออก เดี๋ยวเราจะติดตั้งเบรกมือเข้าไปด้วยนะครับ รถเพื่อนๆคนไหนที่ใช้เพลาลอยแล้วไม่มีเบรกมือนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ ชุดเบรกมือประมาณ 8,500 บาทนะฮะค่าติดตั้งประมาณ 1,500 บาทนะครับเบ็ดเสร็จก็จบอยู่ที่ประมาณ 10,000 เราทำแล้วเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูครับว่าดึงอยู่หรือเปล่านะครับ คันนี้เป็นนิสสันนาวาร่านะครับ ใส่ เพลาลอย แล้วก็มาแก้แหนบอีกรอบหนึ่งนะครับแหนบชุดนี้เราก็ทำไปให้กับลูกค้านะครับ ถือว่าสวยมากเลย แต่ทีนี้มีข้อเสียอยู่นิดนึงคือ แหนบต่ำไปนิดนึงนะครับ ตัวเต้าแหนบต่ำไปนิดนึง ด้านหน้ามีช่วงเด้งให้ สวยครับคันนี้แหนบสวย แต่มีข้อเสียอยู่นิดเดียวคือเต้าแหนบต่ำ ข้างหลังก็มีช่วงเด้งให้เห็นไหมครับ อันนี้ใส่สองงอด้านบนด้วย แหนบก็โอเคนะฮะสวย แต่ว่าเต้าแหนบต่ำไปนิดนึง เพราะว่าเวลาไปขึ้นตาชั่งขึ้นลูกระนาดเนี่ยจะขึ้นลำบากนะครับ เนื่องจากเต้าแหนบนั้นมีสกีอยู่ด้วย ก็จะทำการเอาแหนบออกสัก2แผ่น นะครับ ก็จะให้เหลือแหนบน้อยลงนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เต้าแหนบต่ำใช้ไม่ได้เราก็แก้กันใหม่ตามหน้าเสือเนาะเพราะว่ารถบางท่านเนี่ย เอาไปวิ่งงานแล้วเต้าแหนบต่ำเนี่ยมันก็วิ่งไม่ได้นะครับ จะติดลูกระนาดอย่างเงี้ย แก้เต้าแหนบต่ำคือการเอาแหนบออกนะครับ แต่ก็ยังคงบรรทุกได้นะครับระดับ4ตันก็น่าจะบรรทุกได้ แต่แหนบขณะนี้เหลือเฟือเลยครับ4ตัน แต่ถ้าเราเอาออกแล้วก็ยังคงเหลือประมาณ6ชิ้นนะก็ยังสามารถที่จะบรรทุก4ตันได้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวคราวนี้เราติดตั้งแผงเบรกมือเข้าไปด้วยนะครับเพลาลอยควรที่จะต้องมีเบรกมือเหมือนกันนะครับเวลาเราจอดรถเวลาเราหยุดรถเนี่ย มันจะทำให้เรา สะดวกสบายนะครับถ้าเราไม่มีเบรกมือปุ๊บเนี่ยโอ้โห บางทีจอดรถนิดหน่อยเนี่ยรถจะไหลไปชนเขามั่งรถจะต้องดับเครื่องบ้างบางคนวิ่งรถมาไกลๆแล้วจะต้องดับเครื่องยนต์ก็ไม่อยากจะดับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น เบรกมือเพลาลอยก็เป็นส่วนสำคัญที่จำเป็นที่ควรที่จะต้องมีนะครับ ให้ดูกลไกครับเห็นไหมครับ สายเข้าทางนี้นะครับ สายเข้ามาทางนี้ ปื๊ดเข้ามาเกี่ยวตัวนี้ ดึงขึ้นไป มันจะง้างเบรกออกทั้งสองข้างนะครับแล้วก็มีตัวตั้งตัวนี้ด้วยนะครับสามารถที่จะตั้งได้เห็นไหม หมุนซ้ายหมุนขวาได้ตั้งได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สั่งซื้อแผงเบรกมือจากเราไปแล้วนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งพยายามกวดน็อตให้ทุกตัวให้แน่นนะครับมีน็อตตรงไหนก็พยายามกวดให้แน่นเลยนะ กวดให้แน่นอีกรอบหนึ่งนะครับ บางทีผลิตมาจากโรงงานบางครั้งอาจจะมีน็อตหลวมบ้างก็คือก่อนที่จะใส่ก็พยายามตรวจตราให้อีกทีหนึ่งนะครับขันน็อตให้แน่นอีกทีหนึ่ง ตรวจตราเช็คความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราจะ ทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือแผงเบรกมือเพลาลอยเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะสั่งซื้อแล้วก็เอาไปติดตั้งเองก็ได้นะครับทักทายเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับอู่ปริชาติเพลาลอยยินดีต้อนรับนะครับ เช้านี้เราก็มา ดูแลรถคันนี้กันต่อนะครับ เป็นรถที่ใช้เพลาลอยแล้วก็เสริมแหนบบรรทุกประมาณสัก4ตันนะครับ แหนบเยอะพอสมควร เราแก้ไม่ให้เต้าแหนบต่ำเราก็ต้องเอาแหนบออกนะครับ นี่ฮะ เต้าแหนบจะต่ำไปนิดนึง ล้อ14ถ้าเป็นล้อ15วงก็จะสูงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งทีนี้เป็นล้อ14ครับเต้าแหนบก็เลยต่ำนะฮะถ้าเป็นล้อ15วงยางก็จะสูงกว่านี้นิดนึงเต้าแหนบก็จะสูงขึ้นมาฝั่งนี้ประมาณ1นิ้วทีนี้เป็นล้อ14ไงล้อ14เต้าแหนบก็จะต่ำไปนิดนึง นะครับแล้วก็นำออก2ชิ้นชิ้นนี้ชิ้นนี้2ชิ้นนะครับ โอเคอ่ะฝากติดตามแล้วกันนะครับอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ